ในวิดีโอนี้จะเป็นการเล่าเรื่องการผจญภัยในเกม Terraria เป็นเวลา 100 วัน และเงื่อนไขการเล่นจะเป็นการเล่นเพื่อเป็นแนวทางเพื่อนๆที่อยากเล่นสายเวทมนต์ตั้งแต่เริ่มเกมยันจบเกม สามารถเล่นตามได้เลยไม่ยากครับไปลุยกันเลย และก่อนจะไปเริ่มหาของกันนะครับอย่างที่รู้กันครับว่าเกมนี้เนี่ยเราจะต้องใช้เวลาไปกับมันค่อนข้างเยอะครับเพราะว่ามันเล่นเพลินมากและถึงเราจะหยุดเล่นเกมไปเราก็ยังอยู่กับหน้าจออยู่ดีครับอาการปวดตาและล้าตาและทำให้นอนหลับไม่ค่อยดีเนี่ยมาแน่นอนครับเพราะงั้นเราจะต้องมีตัวช่วย Ophtus HOVER 2.0 ดิจิทัลปกป้องคุณจากแสงสีฟ้าเล่นเกมได้ทั้งวันส่วนตัวผมเนี่ยใช้ Ophtus มา 3 ปีแล้วครับแล้วก็พบว่าเล่นเกมได้ทั้งวันจริงครับลดอาการตาล้าได้ดีมากและในวันนี้ครับหลังจากที่ Ophtus ซุ่มพัฒนาตัว product มา 4 ปีในที่สุดก็ออกมาสักทีครับ Ophtus HOVER 2.0 ใช้วัสดุเดียวกับที่สร้างยานอวกาศครับแข็งแรงและยืดหยุ่นได้สุดใจจริงครับบิดได้งอได้ใส่สบายตามฉบับของ Ophtus ของคนดีจริงครับอยู่คู่กับเกมเมอร์มานานครับ Ophtus เนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาจะไปถึงไหนนะครับถ้าเกิดเอาเพชรมาทำแว่นเนี่ยผมก็คงไม่แปลกใจแล้วล่ะและรีบเลยนะครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นเปิดตัวลด200 บาทครับและสำหรับคนที่มีแว่น HOVER ตัวเก่าอยู่แล้วสามารถเอาไปตีบวกเป็นตัว 2.0 ได้นะครับได้ลดอีก 20% และสำหรับรุ่นอื่นๆเพื่อนๆสามารถใส่โค้ดนายสิ้นคิดลด100 บาทครับลดขนาดนี้ต้องจัดแล้วครับโอกาสแบบนี้ไม่ได้หาง่ายๆก็ประมาณนี้ครับอย่าลืมใช้โค้ดด้วยนะ
โห มันบิดได้ขนาดนี้เหรอเนี่ย
และเริ่มต้นมาครับสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือตัดไม้เหมือนเดิมครับไม่ว่าคุณจะเล่นสายไหนอะไรยังไงไม้ก็เป็นของเริ่มต้นที่ใช้เริ่มทำของต่างๆในเกมและข้างๆผมนี่ก็คือบ้านเริ่มต้นที่ผมสร้างเอาไว้ก่อนจะเริ่มถ่ายคลิปวิดีโอนี้เหมือนเดิมครับและสำหรับสายเวนี้นะครับผมจะบอกว่าเป็นสายที่มีอาวุธให้เล่นเยอะมากแบบเอาจริงถ้าเล่นปกติแบบบ้านๆเลยไม่มีทางที่เราจะหาอาวุธมาใช้จนครบทั้งหมดได้แน่ๆง่ายๆก็คือเป็นสายที่มีความหลากหลายในการเล่นมากเล่นทีไม่เบื่อแน่นอนครับและสำหรับในช่วงต้นเกมสิ่งที่เราจะทำถัดมาหลังจากได้ไม้มาก็คือการออกสำรวจครับจะเลือกเดินซ้ายขวาก็ได้เราก็จะมีโอกาสได้อาวุธเวทต้นเกมชิ้นแรกจากกล่องไม้ด้วยครับหรือจะเลือกสำรวจถ้ำแบบผมก็ได้โดยการออกสำรวจในช่วงต้นเกมแบบนี้ก็มีเป้าหมายเพื่อการหาทรัพยากรต่างๆในช่วงต้นเกมครับหลักๆจะเป็นของที่ทำให้เราเอาชีวิตรอดในโลกนี้ได้ดีขึ้นพวกชุดเกราะเล่ต้นเกมที่ขุดของสวมใส่ที่เพิ่ม mobility หรือแม้แต่คริสตัลหัวใจที่ใช้เพิ่ม max HP ให้เรานั่นเองครับอ๋อและสำหรับเพื่อนๆที่เป็นผู้เล่นใหม่หรือเล่นมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ยังไม่ได้ชำนาญมากในช่องของเราก็มีวิดีโอสรุปการเล่นและสอนเล่นแบบนี้เป็นสายอื่นๆในเกมด้วยครับไม่ว่าจะสายปืนสายดาบสาย summon และพื้นฐานการเล่นต่างๆเราก็ได้ทำคลิปวิดีโอเอาไว้เรียบร้อยแล้วกดดูที่ขวาบนได้เลยนะครับหรือถ้าอยากดูแบบละเอียดๆเนี่ยก็สามารถไล่ดูที่ย้อนหลัง live stream ที่หน้าช่องของเราได้เลยนะครับ ทำไมรู้สึกดีใจเวลามีคน ไอ้นี่ เกี่ยวกับแมว ปืนในนี่ก็ได้นะ bubble gun ผมก็ใช้ฆ่าบ่อย tactical shotgun ก็ได้ครับยิงหลายนัดดิหัวใจเพียบเลยนะครับ ได้ปุ๊บก็กินปั๊บเลย ปาบตีเฟนมาอีก3โอ้โหหัวใจเพียบเลยครับเจ๋งดิ โหกินรัวๆเลยแล้วกันครับคุณมางี้ก็ผมก็ไม่เกรงใจ ปาบ และกลับขึ้นมาข้างบนครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนกลางคืนพอดีเหมาะมากเลยครับ เพราะว่าสำหรับสายเวทมนต์แล้ว สิ่งสำคัญที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือ mana ครับ เพราะว่าอาวุธเวทแต่ละอันในเกมนี้จะต้องใช้ mana ในการโจมตีและใช้โคตรเยอะซะด้วยครับ และปัญหาก็คือเริ่มเกมมาเนี่ยเราจะมี mana แค่ 20 หน่วย และสิ่งที่จะมาช่วยแก้ปัญหาให้เราได้ก็คือช่วงกลางคืนนี่แหละ เพราะว่ากลางคืนเนี่ยมันจะมีดาวตกลงมาครับ ไอ้ดาวเหลืองๆนี่แหละ เก็บมา 5 อันเราจะสามารถเอามา craft เป็น mana crystal ได้ เราสามารถกดใช้ได้ครับ เราจะได้ mana มา 20 หน่วย และใช้ได้สูงสุด 9 ชิ้นครับ เมื่อใช้ครบแล้วเราจะมี mana ทั้งหมด 200 หน่วย บอกเลยว่าโคตรเยอะ จะใช้อาวุธเวทโจมตีได้มากกว่าเดิมเยอะ เพราะงั้นอันนี้สำคัญมากครับ อย่าลืมมาเก็บดาวทำ mana กันด้วยนะ และดาวพวกนี้เนี่ยก็ยังสามารถใช้ทำยาต่างๆได้อีกด้วยสำหรับสายเวทแล้วเป็นของที่ได้ใช้ทั้งเกมเลยครับ และเช้าวันถัดมาก็ได้เวลาออกเดินทางกันนะครับ เป้าหมายก็คือหาอาวุธเวทชิ้นแรกของเราสักทีครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีแต่ mana แต่ไม่มีอาวุธใช้เลย และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือหากเราไม่มีอาวุธเราจะเอาชีวิตรอดในโลกนี้ยากมากๆ และจะจบเกมไม่ได้แน่ๆ และที่ที่เราจะไปก็คือ biome ปีศาจประจำโลกของเราครับ ซึ่งตอนสร้างโลกผมก็ได้เลือกเป็น biome Corruption หรือป่าสีม่วง อันนี้สำคัญมากๆถ้าคุณเล่นสายเวท และมันจะสำคัญยังไงนั่นก็ตามผมมาเลยครับ และลงมาข้างล่างคุณเห็นอะไรไหมครับก้อนกลมๆม่วงๆตรงนั้น สิ่งนี้นะครับมันถูกเรียกว่า Shadow Orb เราสามารถทำลายมาได้และเราก็จะได้ไอเทมต่างๆในเกมมาครับและหนึ่งในนั้นที่เราสามารถสุ่มหาได้จากมันก็คืออาวุธเวทของเรานั่นเองครับ โอ้พี่เลื้อยอย่างเบื่อเลยครับพี่เลื้อยเนี่ย อะไรมาโอ้โห แหวนมานานะครับ อ๋อรำคาญโว้ย เออ เรียบร้อยน่าจะตายอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก่อนตายนะครับ อะไรอ่ะ อุ้ย มาว่ะครับ มา ทีนี้ก็ลุ้นอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ลุ้นว่าออฟอะไร และก็ drop มาจนได้ครับว่ายตรอนอ๋อและผมลืมบอกไปครับว่าถ้าหากเราทำลายมันครบ 3 ลูกมอสประจำ biome ปีศาจมันจะออกมาแบบนี้ครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาล่ามันทีหลัง ตอนนี้ต้องไปอัพของดีๆมาก่อนครับ ไม่งั้นเนี่ยตายฟรีแน่ๆ และนี่ครับความสามารถของอาวุธชิ้นแรกของเราก็จะยิงเหมือนลากไม้หนามสีเขียวเข้มออกไปสร้างความเสียหายแบบต่อเนื่องและทะลุบล็อกได้ด้วยนะ เป็นอาวุธเวทต้นเกมชิ้นเดียวที่เราสามารถเอามาใช้ได้ยาวๆจนเกือบเข้า hard mode นู่นเลยครับโกงมากๆนี่แหละครับพลังของป่าสีม่วงและเพื่อนเลือกโลกเป็นป่าสีแดงแล้วมันทำลายลูกแก้วเราก็จะมีโอกาสได้อาวุธเวทเหมือนกันครับเพียงแต่ว่ามันจะกากกว่ามากๆจนแทบเอามาใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ใช้โดนก็ยากแถมพลังโจมตีก็น้อยมากๆอีกคือเอาไปขายทิ้งดีอยู่ครับอันนั้นน่ะและกลับมาที่บ้านผมก็มาขุดทางลงเหมืองข้างๆบ้านครับเพราะว่าเวลาเราอยากลงเหมืองเนี่ยเราจะได้ลงได้แบบสะดวกสะดวกและทางลงเหมืองนี้เนี่ยยังเอาไว้ทำเป็นทางลงนรกในอนาคตได้อีกด้วยและขุดมาสักพักก็เจอทางที่เชื่อมกับเหมืองทะเลทรายครับเอาจริงที่นี่สำหรับตอนนี้เป็นที่ที่อันตรายมากๆแต่สำหรับสายเวทที่มีอาวุธโหดแบบเราแล้วสบายครับและผมจะบอกว่าผมได้ของสำคัญสำคัญจากที่นี่ด้วยอย่างแรกก็นี่เลยครับเปิดกล่องได้รองเท้าวิ่งเร็วครับรองเท้าทะเลทรายนั่นเองทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นมากๆเลยเท้าวิ่งบนทรายก็จะเร็วขึ้นไปอีกด้วยครับและอย่างที่2 Ancient Chisel อันนี้เป็นของสวมใส่ครับเราได้ใช้ทั้งเกมแน่ไอเทมชิ้นนี้ความสามารถของมันก็คือทำให้เราขุดบล็อกไวขึ้น 25%ครับสำหรับเกม Terraria เราจะได้ขุดทั้งเกมอยู่แล้วเพราะงั้นสิ่งที่ทำให้ขุดไวเท่ากับสิ่งที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นไปทั้งเกมครับอันนี้ผมแนะนำให้หามาใช้เลยนะและกลับขึ้นมาข้างบนก็โชคดีมากเลยครับอีเวนต์ Blood Moon หรือพระจันทร์สีเลือดก็เกิดมาพอดีเลยสิ่งที่ผมรีบทำก็คือกับดักลาวาแบบง่ายๆสำหรับฟาร์มอีเวนต์ครับตอนนี้เนี่ยเราไม่มีเวลาเซตระบบอะไรทั้งนั้นเอาไว้ใช้ได้ไปก่อนในของ drop อีเวนต์นี้ก็มีแต่ของดีๆเพียบถ้ามันเกิดมาผมก็แนะนำให้หาทางฟาร์มให้ได้ครับยกตัวอย่างของ drop ดีๆก็จะมีประมาณนี้ครับ1กระปุกหมูที่ไหนก็ได้มันคือกระเป๋าสำรองของเราครับเรียกมาตรงไหนก็ได้ใช้เก็บของระหว่างสำรวจหรือใช้พกยาสำหรับเอาไว้สู้บอสก็ได้ครับ2 Shark Tooth Necklace อันนี้เป็นของสวมใส่จะเพิ่มเจาะเกราะให้เรา5หน่วยครับในช่วงต้นเกมเนี่ยเอาไว้เสริมพลังโจมตีได้นิดหน่อยและในคืน Blood Moon เนี่ยเราจะสามารถที่จะตกปลาหา monster พิเศษเพื่อฟาร์มของเจ๋งๆอื่นๆได้เพิ่มอีกด้วยนะแต่ถ้าผมจะมาตกปลาตอนนี้น่าจะไม่ไหวครับเอาเป็นว่าฟาร์มแค่นี้ก่อนก็แล้วกันครับ
เก็บมาก่อน แต่เช้าเลยครับกระปุกหมูไม่มาวะครับ แต่มอนเกิดเยอะสะใจมากเลยโลกนี้ โชคดีที่เล่นสายเวทนะ ผมว่ามันเกี่ยวกับพระจันทร์ที่เราสุ่มสร้างได้มาแน่เลยวะ เอาก๊อบบินต่อเลยเอามาดีครับ
และเช้าวันถัดมาก็โชคดีแล้วครับอีเวนต์กรอบบินบุกมาพอดีนั่นก็เพราะว่าเงื่อนไขมันครบพอดีครับมีเลือด200หน่วยและได้ทำลาย Shadow Orb ไปแล้วซึ่งผมก็ยังไม่ได้ลึกกับดักลาวาด้วยก็ถือว่าได้เคลียร์อีเวนต์แบบง่ายๆไปเลยครับและอีเวนต์นี้ก็เป็นอีเวนต์ที่มีความสำคัญกับเกมนี้มากๆเพราะว่าหลังจากเราเคลียร์อีเวนต์ได้แล้วเนี่ยมันจะปลดล็อก NPC Goblin มาให้เราครับซึ่งเป็น NPC ที่ขายของสำคัญสุดๆอย่างโต๊ะรวมของสวมใส่ครับการที่เราได้เคลียร์อีเวนต์ไวขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีมากๆและ NPC Goblin เนี่ยมันก็ยังสามารถ re-option ไอเทมให้เราได้อีกด้วยซึ่งเป็นอีเวนต์ที่ห้ามพลาดและพลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยครับเพราะว่ามันสำคัญสุดๆไปเลยครับ
อันนี้ก็ดีอันนั้นก็ดีไปหมด แต่ถ้าเกิดเราเล่นสายเดียวเนี่ยมันก็จะแบบจำกัดอาวุธเรานิดนึงว่า เราใช้ได้แค่นี้แหละช่วงนี้เรามีแค่ไอ้นี่ให้ใช้เนี่ยอย่างเช่นตอนนี้ผมมีแค่วายรอนให้ใช้
เรียบร้อยครับสายเวทกับการเคลียร์อีเวนต์เนี่ยมันเหมาะกันจริงๆครับเคลียร์ง่ายมากๆและเหตุการณ์สำคัญถัดมาคือนี่เลยครับ NPC Towering Merchant เกิดมาพอดีและของที่เขาเอามาขายคือไอเทมชิ้นนี้ครับ Life Form Analyzer เป็นไอเทมที่ถ้าหากเรามีในช่องเก็บของเนี่ยเราจะสามารถดูได้ครับว่ามีสิ่งมีชีวิตหายากอยู่ใกล้ๆเราหรือเปล่าซึ่งจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นมากๆครับไอเทมชิ้นนี้ได้ใช้ทั้งเกมแน่นอนซึ่งในซีรีส์ที่แล้วสายปืนเนี่ยผมไม่มีไอเทมชิ้นนี้ใช้คือเล่นลำบากมากครับแต่ซีรีส์นี้เหมือนดวงเราจะค่อนข้างดีนะครับเนี่ยและต่อมาผมก็มาโดดลงถ้ำต่อเลยครับพอหลังจากเคลียร์อีเวนต์กรอบบินไปแล้วเราจะมีโอกาสเจอ NPC Goblin สุ่มเกิดในถ้ำเพราะงั้นเป้าหมายในครั้งนี้ของเราก็คือตามหา NPC Goblin ครับและโดดลงมาไม่นานก็เจอเลยครับผมนี่เลยครับตัวสีฟ้าเหมือนสเมิร์ฟสิ่งที่ผมทำต่อมาคือซื้อโต๊ะ craft Tinkerer's Workshop กับ Rocket Boots ครับเป็นโต๊ะ craft ของสวมใส่กับรองเท้าซึ่งในรองเท้านี่เราสามารถเอามารวมกับรองเท้าทะเลทรายที่เราได้มาก่อนหน้านี้ได้ครับก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นไปอีกก็คือทำให้เราเหาะได้แป๊บหนึ่งครับและขุดสำรวจมาอีกสักพักก็โชคดีแล้วครับผมเจอถ้ำอัญมณีด้วยเมื่อสายเวทเจอแบบนี้ในช่วงต้นเกมก็ยิ้มรอได้เลยครับเพราะว่าเราจะสามารถ craft กระทาอัญมณีกับเสื้ออัญมณีได้เป็นของสายเวททั้งคู่ถือว่าดีสุดๆในช่วงต้นเกมครับแบบนี้และกลับขึ้นมาข้างบนก็อย่ารอช้าครับจัดไป craft คทา ruby กับเสื้อ emerald เป็นอาวุธกับชุดช่วงต้นเกมที่ถ้าได้มาเร็วก็จะดีมากๆครับและในระหว่างที่ผมกำลัง craft ของอยู่เนี่ยตอนนี้เนี่ยสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ก็คืออีเวนต์ฝน slime ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องโชคดีอีกแล้วเพราะว่าตอนนี้เนี่ยของเราเนี่ยพร้อมมากๆที่จะลุยกับบอสตัวแรกก็คืออีเวนต์นี้เนี่ยมันจะทำให้ slime ตกลงมาจากฟ้าเหมือนกับฝนครับและถ้าหากเราจัดการ slime ที่ตกลงมาไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้บอส slime ซึ่งเป็นบอสตัวแรกของเกมออกมาโจมตีเราครับซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเจลาตินมีชีวิตราชันแห่งเมืองทั้งปวง King Slime นั่นเองครับบอสตัวนี้นะครับไม่มีอะไรมากจะโดดทับเราเรื่อยๆและ warp อัดเราในบางครั้งพร้อมเสกลูกน้องมาลุมกระทืบเราครับด้วยไอเทมที่เรามีตอนนี้บอกเลยว่าสบายๆครับสู้ไม่ยาก
เฮ้ยไอ้นี่ โอ้โห Iron Skin พอดีเลยครับ โอ้โหมันโดดใส่นะฮะ damage 79นะครับ แต่คาถาเราก็แรงอยู่นะฮะก็เลยไม่ได้แคร์อะไรมากนะครับ นี่ไง แต่ว่าอันนี้ DPS ดีกว่าวะอันนี้ประมาณ50นะครับ mana หมดนะครับ <laughs> mana หมดหนีก่อน จริงยา mana ซื้อมาปั๊มได้นะ ไม่มี double jump แต่ว่ามี Spectre Boot สบายหน่อยครับ mana หมด เออเรียบร้อยครับ โอ้โห โอเคเรียบร้อยป้าบนั่นแหละครับเกลือตามสเต็ป
ชนะเรียบร้อยครับจะเห็นว่าไม่ยากเลยนะแต่น่าเสียดายที่เราไม่ได้สัตว์ขี่ที่ drop จากมันครับแต่ไม่เป็นไรเราค่อยไปตามหาทีหลังก็ได้และไหนๆเนี่ยตอนนี้ไอเทมเราก็พร้อมสุดๆแล้วเนี่ยผมว่าเรามาไล่เก็บบอสในช่วงต้นเกมกันไปเลยดีกว่าบอส slime เราจัดการไปแล้วเราก็มาต่อกับบอสตัวนี้เลยน่าจะเหมาะพอดีเลยครับเศษเสี้ยวแห่งความแค้นที่หลงเหลือจากสงคราม The Vision Eye of Cthulhu ครับสำหรับไอเทมเรียกบอสตัวนี้ก็หาได้ตามกล่องทองตามถ้ำเลยครับหรือจะ craft เอาเองก็ได้บอสตัวนี้วิธีชนะมันก็ไม่ได้ยากเลยครับถ้าคุณมีรองเท้าวิ่งเร็วแล้วเราสามารถถอดสมองสู้ได้เลยเพราะว่าเราแค่วิ่งไปวิ่งมาและสร้างความเสียหายไปเรื่อยๆเราก็สามารถชนะได้แล้วครับ
มืดนะครับ โดนแสงตลอดทางนิดนึง งั้นโหลเลยเดี๋ยวค่อยเอาก็ได้ครับ มันคงช่วยได้แหละโอ้โหชิบหายละ คาถาเทพนะครับ ทำไมรู้สึกสายเวทไม่เล่นง่ายกว่าสายอื่น มานาหมดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ป้าเปิดมาก็ เชียวคตูลูครับผม dash ได้นะฮะ ซึ่งใส่แทนนี่ก็ได้
นั่นแหละครับจะเห็นว่าง่ายมากๆเลยเมื่อชนะมันได้สิ่งที่เราจะได้จากมันก็คือ Shield of Cthulhu ครับ Low Dash ใช้ dash ซ้าย dash ขวาได้ทำให้เราพลิ้วขึ้นนิดหน่อย อันนี้ก็ใช้ได้ยันเกือบจบเกมเลยครับพวกของ drop จากบอสต้นเกมเนี่ยผมจะบอกว่ามีแต่ของดีๆครับหลายๆอันคือได้มาไวมากแต่มันดีจนสามารถใช้ได้ยันจบเกมได้แบบสบายๆครับเล่นไหนๆเราก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วไอเทมเราก็เยอะในระดับหนึ่งแล้วก่อนจะไปดูกันต่อเนี่ยเราก็มาอัปเดตของสวมใส่กันสักหน่อยดีกว่าครับเดี๋ยวก่อนจะไปดูกันต่อเดี๋ยวเรามาอัปเดตของสวมใส่กันสักหน่อยดีกว่าครับอาวุธครับตอนนี้เป็น Wild Thorn ครับผมที่เราได้มาเมื่อตอนต้นเกมนู่นนะฮะแล้วก็ Ruby Staff ครับเพิ่ง craft มาเมื่อกี้ ซึ่งโคตรแรงนะ27 damage นะครับชุดเกราะครับหมวกเป็น Silver Helmet นะครับเป็นแร่ Silver นี่เอง เสื้อนะครับผมเป็น Emerald Robe นะครับ ชุดอัญมณีซึ่งไม่ได้มีอะไรมากครับเพิ่ม Defense 2แล้วก็เพิ่ม mana กับลดการใช้ mana เฉย กางเกงครับ ชุดนินจานะครับ drop จาก King Slime นี่คือใส่ mix กันมั่วเลยนะครับเนี่ยของสวมใส่ครับ Shark Tooth Necklace อันนี้ drop จาก monster ใน Blood Moon นะครับเจาะเกราะ5หน่วยช่วย damage ในช่วงต้นเกมได้ดีครับ แล้วก็ Spectre Boot ครับนี่นะครับผม เป็นรองเท้าวิ่งเร็วกับ Rocket Boot ซึ่งซื้อจาก MC Goblin ครับเอามารวมกัน แล้วก็แหวนรีเลือดครับได้จากกล่องทองนะฮะ Shield of Cthulhu ได้มาเมื่อกี้ครับ dash ได้ครับ ทำให้เราพลิ้วขึ้นนิดนึง แล้วก็ Brand of Star Power ได้จากการระเบิด Shadow Orb นะครับ เพิ่ม mana 20 ส่วนนี้ก็ Shoe Spike ครับเกาะผนังได้ครับไม่มีอะไร ซึ่งไม่ได้ใช้ด้วยนะฮะใส่เฉยๆเพราะว่าช่องมันว่าง แต่จริงๆใส่อันนี้จะดีกว่านะครับนี่นะครับ นี่ วิ่งเร็ว5หน่วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวนะไอแหวน2อันนี้มัน craft รวมกันได้นี่หว่า นี่เป็นแหวนรีเลือดกับแหวนรี mana ทำไมไม่รู้วะ ก็ประมาณนี้ครับไปได้เวลาออกเดินทางไปเก็บบอสตัวต่อไปกันแล้วนี่เลยครับผมกลับมายัง biome Corruption เพื่อนๆน่าจะจำกันได้ครับบอสตัวต่อไปที่เราจะสู้เนี่ยก็คือบอสประจำ biome ปีศาจที่มันออกมาเมื่อตอนนั้นนั่นแหละและสำหรับบอสตัวนี้ก็เป็นบอสที่สู้ยากพอสมควรเลยครับสิ่งที่เราต้องมีเลยก็คือ arena หรือลานสู้บอสไม่ต้องทำอะไรมากครับอันนี้มีแพลตฟอร์มสัก3ชั้นก็โอเคแล้วครับส่วนวิธีเรียกบอสออกมาเราจะระเบิดลูกแก้วเหมือนตอนต้นเกมก็ได้หรือจะ craft ที่เรียกเอาก็ได้วิธี craft ก็ตามนี้เลยครับส่วนผสมก็ drop จาก monster ที่เกิดที่นี่และเห็ดม่วงๆที่เกิดที่นี่ครับหาไม่ยากและเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเนี่ยก็อย่ารอช้าลุยกันเลยครับกับบอสตัวนี้ร่างวิวัฒนาการขั้นสุดของ The Devourer กลืนกินทุกสิ่งที่ผิดแปลก Eater of World นั่นเองครับบอสตัวนี้นะครับเอาตรงสู้ค่อนข้างยากการโจมตีที่จะฆ่าเราได้หลักๆก็จะมาจากหัวของมันที่พุ่งชนเรากับกระสุนที่มันยิงออกมาครับด้วยไอเทมเท่านี้การที่เราจะหลบมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายและยากมากๆแต่ไม่ต้องห่วงผมมีเทคนิคมาฝากครับง่ายๆก็คือ ไม่ต้องหลบครับใช่ครับฟังไม่ผิดไม่ต้องหลบหัวกับกระสุนมันแรงก็จริงแต่ตัวมันไม่แรงเลยครับเราแค่ให้หัวมันชนสักครั้งหนึ่งและยืนแทงตัวมันและสร้างความเสียหายไปเรื่อยๆก็ชนะได้ง่ายๆแล้วแต่อย่าลืมกินยาเพิ่มเกราะก่อนนะไม่งั้นแตกครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับยาในช่องของเราก็ทำเอาไว้เรียบร้อยแล้วครับกดดูที่ขวาบนได้เลยละเอียดมากๆแวะไปดูกันได้นะครับขอบคุณครับ
เรามองไม่ค่อยเห็น projectile ครับ มาแล้วครับนาทีนี้ นาทีนี้ นาทีนี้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  ไอ้เหี้ย mana เราหมดโอ้โห mana หมดอะไรเวลานี้ครับเนี่ย โอ้ยรอบนี้มีแววครับ โอ้ยมันยากกว่า Calamity อีกเนี่ย <laughs> จริงๆนะเนี่ย <laughs> กดดันนะ เพราะว่า อย่างน้อย Calamity มันก็ไอ้นี่ครับ ที่เรียกมันก็ไม่จำกัดไงแต่นี่แพ้ก็คือเสียที่เรียกก็จบเลย ต้องค่อยๆสู้โอ้โหเดี๋ยวนะ mana หมด รีแป๊บนะครับ โอเค ผมว่า damage เราอะแรงมากเว้ยแต่ว่าบอสมันเหลี่ยม เลื้อยไปเลื้อยมานะฮะ มา หรือว่าเราแลกไปเลยวะ เหี้ยตัวมันก็ชนเราแค่หนึ่งเองอะ ไม่เกี่ยว เราแลกเลยไหวไหมลองนะครับ เราโดน damage แค่หนึ่งเองนะเนี่ย เห็นโดนแรงเลย เราหลบทำไมวะเนี่ย ฮะ หรือว่าแลกแล้วชนะเลยเหรอ เหรอ แล้วเรา แลกแล้วชนะเลยหรือแล้วที่ผ่านมาคือเราหลบทำไมวะ
นั่นแหละครับถึงผมจะบอกว่ายืนแทงไปเลยแต่ว่าทำไมในคลิปผมไม่ค่อยยืนแทงเลยล่ะนั่นก็เพราะว่าเทคนิคนี้ผมก็เพิ่งมารู้ทีหลังครับและของ drop ที่เราจะได้จากบอสตัวนี้ก็มีหลายอย่างมากๆเอาหลักๆก็คือของสวมใส่ Worm Scarf ลดความเสียหายที่ได้รับ 17% ครับอันนี้โกงมากๆใช้ได้ยันจบเกมเลยครับชิ้นนี้และกลับที่บ้านก็เอาแร่ที่ drop จากบอสมา craft ที่ขุดใหม่ด้วยครับเพราะว่าที่ขุดอันนี้เนี่ยเราจะสามารถใช้ขุดแร่ที่นรกได้อันนี้สำคัญมากๆและแลกกับของที่ drop จากบอสเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะทำชุดเกราะดีๆได้ด้วยครับเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ของสายเวทมันเป็นของสาย melee ครับและกลับลงมาในถ้ำอีกครั้งนี้ครับผมมาขุดหิน obsidian นั่นก็เพราะว่าหลังจากที่เราจัดการกับบอสประจำ biome ปีศาจไปแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นถัดมาจะมีอุกกาบาตตกลงมาอย่างโลกของเราครับซึ่งเราสามารถที่จะไปหาขุดมันมาทำชุดเกราะสายเวทและอาวุธได้แต่ปัญหาหลักๆก็คือเราเนี่ยจะยืนบนบล็อกอุกกาบาตไม่ได้เพราะว่าเราจะถูกเผาตายครับและสิ่งนี้จะเข้ามาแก้ปัญหาให้คุณครับนี่เลยครับ obsidian skull หรือกระโหลก obsidian จะสามารถทำให้เรายืนบนบล็อกที่ติดไฟได้และต่อมาก็พอดีเลยครับนี่ครับเห็นข้อความนี้ไหมนั่นแหละครับสัญญาณที่บอกว่าอุกกาบาตมันตกมาแล้วหน้าที่ของเราหลังจากนี้ก็คือออกตามหามันครับ
นี่นะฮะ สวยครับ เอาล่ะผมว่า ผมว่ามันแปลกๆแล้วครับ เจอเฮ้อ มันอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหเจอสักทีครับ มาเดี๋ยวทำบ้านจุด save ก่อน
แล้วก็เจอจนได้ครับกองแร่อุกกาบาตไม่ต้องรอช้าครับขุดเลยสำหรับกองแร่อุกกาบาตนี้เมื่อมันอยู่กองกันเยอะๆมันจะถือว่าเป็น biome หนึ่งครับนั่นก็ส่งผลทำให้มี monster ประจำ biome เกิดขึ้นมาแต่ไม่ต้องห่วงครับสำหรับสายเวทแล้วสบายกว่าสายอื่นเยอะขุดไปจัดการ monster ไปสบายมากๆแป๊บเดียวก็ขุดหมดแล้วครับ
เฮ้ยแต่อาวุธเราชนะทางอยู่ สบายแล้ว โอเคเรียบร้อยครับ
ขุดหมดจนได้ครับและกลับมาที่บ้านก็จัดเลยครับเอาแร่มาเผาและ craft ชุดเกราะสายเวทที่ดีสุดก่อนเข้าฮันหมดมาใช้เลยครับชุดเกราะอุกกาบาตแล้วก็ปืนเลเซอร์ Space Gun ครับสำหรับชุดเกราะความสามารถเมื่อใส่ครบเซตเนี่ยจะได้พลังโจมตีของสายเวทมนต์มาถึง 27% เลยครับและพิเศษสุดๆก็คือมันจะทำให้ Space Gun ที่เราเพิ่ง craft มาเนี่ยยิงแล้วไม่เสีย mana เลยครับดีโคตรๆก็คือยิงได้ไม่จำกัดนั่นแหละและต่อมาผมก็ออกเดินทางกลับมายังป่า jungle อีกครั้งครับต้องการจะสำรวจนั่นแหละก็คือในถ้ำของป่า jungle เนี่ยมันจะมีของดีๆให้เยอะมากและหลักจะอยู่ในกล่องสมบัติครับและที่นี่เนี่ยก็ยังมีบอสถึง3ตัวด้วยกันครับและสิ่งที่ผมต้องการจากที่นี่ก็มีอยู่2อย่างหลักๆก็คือ1 Nature Skip ไอเทมชิ้นนี้เป็นของสวมใส่จะลดการใช้ mana 6%เมื่อใช้อาวุธเวทมนต์โจมตีครับและทีเด็ดก็คือมันสามารถที่จะเอาไป craft ต่อได้เป็นของสายเวทที่ขาดไม่ได้เลยครับและเดี๋ยวรอดูเลยครับว่าผมจะเอาไป craft อะไรและอย่างที่2 Staff of Regrowth เป็นไม้เก็บสมุนไพรเกี่ยวกับการปลูกสมุนไพรทำยาครับอย่างที่บอกไปครับช่องของเราได้ทำคลิปเอาไว้แล้วแวะไปดูกันได้นะและนี่ครับลงมาถึงก็เจอกล่องเลยและในกล่องเนี่ยก็เจอ Cloud in the Bottle ครับเป็นโหล double jump แต่น่าเสียดายมากครับที่ได้มาช้าไปหน่อยแต่เอามาใส่เพิ่มความพลิ้วให้เราได้อยู่ครับอันนี้แต่สำรวจไปอีกสักพักก็เจอกับดอกไม้สีน้ำเงินตรงนี้ครับซึ่งมันไม่ใช่อะไรที่ไหนมันก็คือ Nature Skip ที่เราตามหานั่นแหละครับต้องมองหาดีๆเลยครับอันนี้เพราะว่ามันเนียนไปกับหญ้ามากๆทีนี้ก็เหลือแค่อย่างเดียวแล้วครับ Staff of Regrowth ซึ่งอันนี้เนี่ยกว่าจะหาเจอคือเล่นเอาท้อไปเลยครับผมเปิดกล่องไปเยอะมากๆกว่าจะเจอแต่ไม่ต้องห่วงครับถ้าเรามาถูกทางแล้วไม่ยอมแพ้ยังไงเราก็ได้สิ่งที่ต้องการครับมันอาจจะยากแต่ยากและดีแล้วครับเพราะทุกๆครั้งที่เราเลือกอะไรง่ายๆเราจะต้องจ่ายอะไรที่มันไม่คุ้มสุดๆครับ
ไม่มีจริงด้วย Boomstick อีกแล้วครับ โอ้โหโหล double jump ทีนี้เจอรัวๆเลยครับ ยังไม่เจอนะครับ โอ้โหไม่มาครับแต่พวกนี้ขายได้นะแต่ว่า ไม่เอา มาสักทีเถอะนะ มาโอ้โห โหล double jump หวังว่าบอสคงไม่อยู่แถวนี้ โอ้โหโหล double jump อีกแล้วครับ มาเยอะเกิน โอเคเราเริ่มไม่เจอกล่องแล้ว นั่นแหละปัญหาละ เธอช่วยด้วยอ่ะเขาหาไม้เก็บสมุนไพรมาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยยังหาไม่เจอเลยอ่ะ หาให้หน่อยสิ เธอ หาไม้เก็บสมุนไพรให้นะ
อ่า อ่ะ อ่ะนี่ไง เธอเขาเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
อืม
เจอแล้วเหรอ
และก็ได้ของมาครบเลยครับ ถ้าเป็นผู้เทศแต่ก็ให้คุณพีทหาให้ครับ และกรอบที่บ้านก็อย่ารอช้าครับ เอา Nature Skip มาอัปเกรดกันเลยดีกว่า นี่ครับเราก็จะได้มาเป็น Mana Flower ของสวมใส่ที่โคตรดีสำหรับสายเวทโดยความสามารถของมันก็คือมันจะปั๊ม mana ให้เราอัตโนมัติทุกๆครั้งที่เรา mana หมดครับ แต่เราก็ต้องมีขวด mana อยู่ในตัวด้วยนะสำหรับขวด mana ก็จะซื้อจาก NPC พ่อค้าชุดน้ำตาลก็ได้จาก craft เอาก็ได้ครับ หรือถ้าหลัง hard mode ก็ซื้อจาก NPC พ่อมดก็ได้ ของดีโคตรๆใช้ยันจบเกมครับอันนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับบทที่ 1 ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมากๆ และเดี๋ยวเจอกันบทที่ 2 ครับ ขอบคุณครับ
ซึ่งมานาเราก็จะไม่หมดอีกต่อไป แต่จริงเรากดปั๊มเองก็ได้แหละ แต่ว่านี้มันลด การใช้มานาด้วย ปราบนี่ก็จะติด mana sickness แต่ว่าไม่ได้ติดเยอะขนาดนั้นนะฮะ ซึ่งผมว่าดี มีก็ได้ ไม่มีก็ไม่เป็นไร วันนี้วันที่ 15 ครับ โอ้โห ในที่สุดนะครับก็ จบช่วงต้นเกมสักทีนะฮะ